พี่ดินเนี่ยเป็นมะเร็ง มะเร็งเต้านมนะคะ เข้าสู่ระยะที่สาม ซึ่งตัวพี่ดินไม่ได้ทำคีโม เพราะพี่ดินใช้ยาแล้วก็เป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษด้วย คุณหมอก็เลยให้พี่ดินเลือกว่าจะทำคีโมหรือจะไม่ทำพี่ดินก็เลยเลือกว่าจะไม่ทำคีโม แต่คุณหมอก็บอกว่าให้เราดูแลตัวเองให้ดี เพราะว่า ตัวตัวมะเร็งเนี่ย เมื่อมันเกิดขึ้นในร่างกายเราเนี่ย มันอาจจะไม่หยุดอยู่แค่นั้น มันอาจจะมีลามต่อ แต่พี่ดินอะตัดเต้านมด้านขวาทิ้ง แล้วก็ต่อมน้ำเหลือง ซึ่งพี่ดินก็โชคดีมากที่มาได้เจอตัวนี้ ซึ่งน้องอาร์ตต้องขอบคุณน้องอาร์ตที่เขาแนะนำให้พี่ดินอะใช้แล้วพี่ดินก็ลองเปิดใจใช้ตัวนี้ดู แล้วก็มันทำให้เราอะสุขภาพเราดีวันดีคืนจริง ซึ่งเราใช้ควบคู่กับยาของหมอมะเร็งอะคือร่างกายที่เรามีเอฟเฟกต์หรือว่าปวดหัวปวดตามข้อตามกระดูกอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อยๆหายไปแล้วก็ดีขึ้น คือล่าสุดเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยพี่ก่อนหน้านั้นไปตรวจมาครั้งหนึ่งก็คือเราต้องหาหมอทุกอาทิตย์อะ แล้วก็จะมีการตรวจชุดตรวจใหญ่ก็คือตรวจเลือดตรวจทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกาย ก็คือล่าสุดวันที่ยี่สิบแปดอะผลมันออกมาดีคือเลือดค่าเลือดที่หมอยังบอกว่าค่าเลือดดีมากเหมือนแบบปกติ แล้วก็ในเรื่องของไทรอยด์เป็นพิษ เมื่อเดือนที่ก่อนสิ้นปีเดือนที่แล้ว คุณหมอก็ลดยาจากที่เป็นมา สามสี่ ปี ไม่เคยลดยาเลย คุณหมอก็ลดยาแล้วก็ ความดันพี่ดินก็ปกติ จากเมื่อก่อนขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เดี๋ยวนี้ความดันปกติมาตลอดเลย แล้วก็ไขมันก็เริ่มลงแล้ว ซึ่งตัวไขมันเนี่ยพี่ดินไม่เคยทานยาของหมอเลย หมอให้ยามาทุกเดือน แต่ว่าไม่เคยทานยาเลย แต่ว่าล่าสุดเนี่ย ไทรอยด์เป็นพิษจากที่นัดทุกเดือน ก็เลื่อนมาเป็นถึงมีนาก็คือสามเดือน เพราะว่าร่างกายเราเรา หมอบอกว่าค่าไทรอยด์เริ่มดี แล้วก็ลดยาให้ ไขมันก็ลงความดันลงคุณหมอก็เลยนัดนัด ห่างไปปกติจะนัดทีนะคะ อันนี้คือ ผลลัพธ์ที่พี่ดินได้รับ แล้วก็คนในครอบครัวก็คือแฟนเป็นเบาหวาน ตอนนี้เขาก็ควบคุมเบาหวานได้ ก็คืออยู่ในภาวะปกติ ส่วนพี่สาวก็จากที่ใช้ ตื่นเช้ามาต้องกินพาราทุกวัน ตอนนี้เขาก็เริ่มไม่ได้กินพารา คือไม่มีอาการมึน แล้วก็นอนหลับลึกหลับสบาย ก็คือตัวนี้มันเป็นการันตีเลยว่า ตัวนี้มันดีมากๆ มันตอบโจทย์จริงๆ มันเป็นผลลัพธ์ที่ดีมาก ซึ่งซึ่งท่านประธานกับ ท่านดอกเตอร์ได้ทำตัวนี้ขึ้นมาเพื่อผู้คนจริงๆ สำหรับคนรักยากับราคาแค่สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
รับเนี่ย ไม่ไม่ตอบสนองกับโรคนะครับ ไม่ตอบสนองกับโรคมะเร็งก็ยังอักเสบนะครับ ยังอักเสบเรื่อยๆจนสุดท้ายคุณหมอบอกว่า คุณหมอก็ส่งผมไปที่ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับปรากฏว่า ก็ทีนี้ใช้คีโมนอกคีโมนอกนี่คือต้องเป็นคีโมที่เราซื้อจ่ายตังเองนะครับแต่คุณหมอบอกว่าไม่รับประกันการหายไม่หายนะครับปรากฏว่าผมก็โอเคตามนั้น ปรากฏว่าพอให้คีโมไปสองสามครั้งนะครับสามครั้ง หมอบอกว่าโอเคคงต้องหยุดการรักษาแล้วเพราะว่าคีโมไม่ตอบสนองนะครับไม่ตอบสนอง ปรากฏว่าผมก็แย่ไปเรื่อยๆครับร่างกายก็แย่ไปเรื่อยๆเสร็จแล้วมีวันหนึ่งคุณหมอบอกว่า ก็จะหยุดการรักษา ทางคีโมแล้ว เพราะว่าคงจะไม่เป็นผลดีคือถ้าให้อีกครั้งเนี่ยแน่ๆแล้วผมผมต้องตายแน่ๆประมาณนั้นนะครับเพราะว่าไม่ตอบสนองแล้วร่างกายก็แย่ลงเรื่อยๆทรุดลงเรื่อยๆจนถึงขีดสุดแล้วครับ ทีนี้ปรากฏว่า คุณหมอบอกว่างั้นจะรักษาตามอาการผมก็เลยขอคุณหมอว่างั้นผมขอวิธีรักษาทางเลือกได้ไหมครับอะไรประมาณนั้นตอนแรก ผมจะไปหาหมอแสงนะ <laughs> ตอนแรกจะไปหาหมอแสง ปรากฏว่าแต่เรายังออกจากโรงพยาบาลไม่ได้ครับเพราะเราเป็นหนักมากนะครับตอนนั้นนอนติดเตียง แล้วก็พี่ชายกับพี่สาวนะครับก็ส่งโอเมก้ามาให้ นะครับแต่ส่งมาให้ตอนก่อนนั้นแล้วนะครับก่อนนั้นแล้วแต่ผมก็ผมก็ด้วยความไม่เชื่อนะครับผมก็ ผมก็หลอกแกไปวันๆน่ะหยดแล้วหยดแล้วใช้แล้วใช้แล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าจริงๆไม่ได้ใช้แล้วครับ สุดท้าย สุดท้ายพอหมอเรียกแฟนผมไปบอกว่าอ่าผมเนี่ยคงมีเวลาแค่ไม่เกินเจ็ดวันนี้คงน่าจะเรียบร้อยแล้วแหละ ก็คือถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาจะไม่ช่วยชีวิตแล้วนะประมาณว่า ถ้าน็อกอีกครั้งหรือว่าหัวใจล้มเหลวอีกครั้ง หรือว่าหายใจเองไม่ได้เนี่ยเขาจะไม่ช่วยแล้ว ปรากฏว่าเราก็ด้วยความกลัวตายนะครับก็เลย ก็เลยว่าเอ้ยงั้นยังยังไม่ได้ไปหาหมอแสง ก็เลย งั้นเอาเมเอาเอาเอาที่พี่พี่ส่งมาให้มาหยอดดูดูแล้วกันเขาบอกให้หยอดสองหยดผมก็หยอดจริงจังครับเชื่อไหมครับคุณหมอภายในอาทิตย์เดียวนะครับจากที่ผมติดเตียงแย่ๆเก๊ๆไข้ๆแบบว่าหมดสภาพแล้วมันฟื้นครับมันหายป่วย หายป่วยหลังจากนั้นก็ลุกขึ้นนั่งได้ทานข้าวได้ นะครับคือคือมันมันเร็วมากๆครับมันเร็วมากๆในช่วงเจ็ดถึงสิบวันนี่ คือจากที่เราแย่ๆนี่เรากลับมาพูดจาได้ยิ้มได้เพราะปกติแล้วเราก็ เขาเรียกว่าแค่หายใจก็ก็แทบไม่ไหวแล้ว <laughs> แค่หายใจก็เหนื่อยเนาะ แต่ตอนนี้เท่ากับว่าวันนั้นถึงวันนี้มันผ่านมาสามเดือนกว่าแล้วครับคุณหมอตอนนี้ทุกเช้าผมก็เดินออกกำลังกายได้หนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็แล้วก็เข้ามาฟังเนี่ยครับฟัง
ก็ได้มาพบปะกับหลวงพี่ท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านเองก็ป่วยเป็นมะเร็งตับนะครับ แล้วก็ท่านเองได้ มีโอกาสนะครับได้กินโอเมก้านะครับที่ท่านถืออยู่นะตรงนี้นะครับเนี่ยครับ แล้วก่อนหน้านี้ครับ หลวงพี่ครับ หลวงพี่เป็นอะไรนะครับ
มะเร็งตับ
มะเร็งตับนะครับอ๋อเป็นมานานหรือยังครับหลวงพี่
อ่า ปีกว่า
ปีกว่าๆนะครับอ๋อแล้วก่อนหน้านี้หลวงพี่กินอะไรอยู่ครับเพื่อดูแล
กินยา ตัวนี้ยาแรงเนาะ
อ๋อโอเคนะก็ถือว่ากินยานู่นนี่นั่นอยู่ใช่ไหมอ่า
อ่า
แล้วทีนี้หลวงพี่ได้มากินโอเมก้านะครับโอเมก้าของนิเคโอแล้วมีความรู้สึกอย่างไรครับหลังจากกินไปแล้วครับหลวงพี่ครับ
ดีดีขึ้นเยอะเลย
ดีขึ้นเยอะใช่ไหมครับอ๋อจากเมื่อก่อนเห็นว่าตัวนี่ค่อนข้างจะผิวดำคล้ำเลยใช่ไหม
อ่าดำดำบอก
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอ้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเนาะ อืมครับแล้วมีความมั่นใจยังไงบ้างครับกับโอเมก้าตัวนี้ครับ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับแล้วหลวงหลวงพี่กินควบคู่ไปกับอะไรครับ
เอนไซม์
ไหนตัวไหนครับ อ๋อเอนไซม์ตัวนี้ใช่ไหมในด้านหน้าด้านหน้าเป็นยังไง อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับอ๋อกินควบคู่ใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
อ๋อรู้สึกว่ามันมันเป็นยังไงบ้างครับพอหลังจากที่กินตัวนี้ไปแล้วครับหลวงพี่
มันดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับอืม ก็รู้สึกว่ามีญาติโยมแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนแล้วก็ถามถึงใช่ไหมครับ
ครับ
ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหน้าตาอะไรสดชื่นขึ้นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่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 ครับใช่ใช่
โอ้เยี่ยมเลยนะครับเนาะก็มั่นใจเนาะ
มั่นใจมั่นใจ
ก็ยังไงก็เดี๋ยวหลวงพี่ก็ได้แนะนำในญาติพี่น้องที่เขาป่วยโรคอื่นๆนะครับที่ ไม่ใช่ มะเร็งตับเนาะเบาหวานความดันหัวใจก็แนะนำได้เลยนะครับเนาะ
ครับ